สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ NBT News ข่าวเช้าสุดสัปดาห์นะคะ เช้าวันนี้วันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม 2568 ค่ะ อยู่กับคุณอาร์ต อาคีระ กิตธนโสภา ดิฉันนิสาการกิตะเมคินนะคะ และอาจารย์ล่ามภาษามือในวันนี้ค่ะ อาจารย์ชนะนพพุทธิยมงคลกุลค่ะ
ครับอรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง 2 NBT2HD และคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางไลฟ์ใน Facebook NBT ด้วยนะครับรับชมอยู่พื้นที่ไหนสถานการณ์เป็นอย่างไรร่วมพูดคุยร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ครับก่อนที่เราไปรับชมข่าวในวันนี้นะครับตอนนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามทุกข่าวสารความเคลื่อนไหวของ NBT ได้ในทุกๆช่องทางออนไลน์นะครับในสื่อ ของ NBT นะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษ NBT ได้เลยในทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram และก็ X นะครับสามารถไปติดตามกันได้เลยกับสื่อสาธารณะยุคใหม่เนื้อหาทันสมัยเข้าถึงง่ายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์โดยคุณผู้ชมสามารถสแกนผ่าน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ที่อยู่ข้างๆอาจารย์ล่ามภาษามือนะครับแล้วลิงก์เนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมไปที่ช่องทางออนไลน์ต่างๆของทาง NBT และตอนนี้นะครับ Facebook ของ NBT ก็ขึ้นไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะครับมาร่วมพูดคุยร่วมแสดงความคิดเห็นกับข่าวเช้าของเราในวันอาทิตย์ที่ 2 กันได้ครับ
ค่ะ ก็มีหลากหลายประเด็นให้ติดตามกันโดยเฉพาะที่เป็นประเด็นที่กระแสสังคมกำลัง ให้ความสนใจเลยก็